ครับสวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
เอาไอ้ยี่ข้อความ
ยินดีต้อนรับสู่คลิป CHAISORO ครับผม
ไอ้ ไอ้
อ่าวันนี้มีรางวัลมาแจกด้วยครับก่อนไปดูคลิป
ไอ้สัตว์เอ้ย ข้อความก็เข้าไอ้เหี้ยเครื่องก็ช้า
นะครับผม นะครับตั้งใจฟังนะครับผม
มันโหลดมันตั้งสอง
โอ้ย
เอ้ย
ไอ้เหี้ยมันเป็นอะไรงุนงิด
บุญยิดอ่ะมันมันช้าข้อความเข้านู่นนี่นั่นนี่วันเย็นตั้งใจเล่น้น่ะ
มึงไม่โอ ยเออมึงไม่โหลดแอป NoxCleaner มาใช้ล่ะ
น็อกกินเนอร์
นี่มานี่นี่เดี๋ยวแนะนำฟังก์ชัน นะนี่ฟังก์ชัน
อ้าว
ฟังก์ชันเคลียร์ขยะ
อ่า
มันจะช่วยกำจัดไฟล์ได้อย่างรวดเร็ว
เออ
ช่วยให้เครื่องมือเนี่ยมีประสิทธิภาพมากขึ้น
อืมอืม
กดล้างเลยอ่ะล้างไปล้างขยะไป ฟังก์ชันสองเร่งความเร็วแรมช่วยเร่งความเร็วแรมความเร็วแรมความเร็วแรม <coughs> ช่วยเร่งความเร็วแรมโดยปิดใช้งานแอปต่างๆที่แอบทำงานข้างหลังทำให้มือถือเนี่ยได้ทำงานได้อย่างรวดเร็วทำให้เล่นเกมไม่ค้างไม่กระตุกความเร็วแรมความเร็วแรมความเร็วแรมนี่ต่อไปฟังก์ชันสามนี่ช่วยลดอุณหภูมิอ่ะเป็นไงเห็นไหม เนี่ยเห็นไหมมันช่วยลดอุณหภูมิ
กูเริ่มร้อนแล้วหัวกูร้อนแล้วเนี่ยไอ้ยี่กินปากมึงไงมัน
นี่มันจะเหม็นอะไรนักหนาเนี่ย อ่ะนี่นะครับคุณผู้ชมครับนี่ตอนนี้ NoxCleaner เขามีกิจกรรมแจกรางวัลด้วยนะครับง่ายมากเพียงโหลดแอป NoxCleaner ครับผมรับไปเลยรางวัลบัตรเงินสด True Money หนึ่งพัน บาทหนึ่งคนห้าร้อยบาทสองคนสามร้อยบาทสามคนและหนึ่งร้อยห้าสิบบาทสี่คนกติการ่วมสนุกง่ายๆครับผมไอเดย์เดี๋ยวมึงกดตามเลยนะเข้าไปที่ Google Play ครับพิมพ์ NoxCleaner ครับผมแล้วก็กดดาวน์โหลดเลยครับผมหรือกดที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับผมอ่าพอกดโหลดมาเสร็จปุ๊บให้คะแนนห้าดาวครับผมคอมเมนต์นะครับแล้วก็ใส่แฮชแท็กนะครับ NoxCleaner และแฮชแท็กฟังก์ชันที่ชอบ
เช่น แฮชแท็กล้างขยะ
แล้วก็ที่สำคัญครับต้องโหลดในระหว่าง
วันที่ ยี่สิบห้า ถึงวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนนี้
ทีมงานจะประกาศรายชื่อผู้โชคดีวันที่หนึ่งธันวาคมนะครับผมที่แฟนเพจ NoxCleaner ครับผม
วกรึบกระรึบกรึบกรึบอ่าเพื่อความเป็นสิริมงคลของวงตระกูลและครอบครัวและเชิญเชิญ <laughs> Happy birthday
เดี๋ยววันนี้ผมมีเกมมาให้พวกพี่เล่น ทดสอบความซี้ CHAISORO
อ๋อ
ทดสอบความซี้ความเป็นเพื่อนกันชื่อเกมว่าแท็กว่าวเหงาดิมึง
นี่ อ่า อ่า
อ่า เกมมันก็คือจะให้ยืนล้อมล้อมโต๊ะกันห้าคน
อ่า
แล้วก็ให้ก้มหน้าหลับตา ผมนับหนึ่งถึงสามเงยหน้าขึ้นมาแท็กเพื่อนให้ได้
อ่า
ถ้าใครแท็กว่าวก็โดนลงโทษด้วยขนมหวาน
Okay.
มันจะมีคนโดนทำโทษอยู่คนนึง มันอาจจะโดนทำโทษกันทั้งห้าคนเลยก็ได้ ในกรณีที่แบบว่าแท็กว่าวกันหมดเลย
ไม่สาไม่สามัคคีกัน
ใช่ไม่สามารถคีกันเลยจะต้องทดสอบความซี้อ่าแต่มีข้อแม้ครับ
อารมณ์เหมือนกัน
ห้ามแท็กคนซ้ำในรอบต่อไปอ่ะ
อ๋อ
อ่าสมมติพี่ต้าแท็กกับพี่เดย์รอบต่อไปพี่ต้าห้ามแท็กกับพี่เดย์อีกต้องหาคนอื่น
มีสิทธิ์โดนละสิอย่างเงี้ย
อ่าโดนหมดโดนหมด รอบแรกขนมหวานออเดอร์ออเดอร์หวานนี่เลย ลอดช่องสิงคโปร์ เงยหน้าขึ้นมาแท็กเลยนะครับเดี๋ยวผมให้สัญญาณหนึ่งสองสามแท็ก
แท็กเลยกูไว
พี่โกงพี่ไปคว้ามือไอ้ไตอะสามแท็ก
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
ไอ้ไตเมื่อกี้มึงจะแท็กใคร
แท็กแต่ทางเนี้ย
เออโดนเพียงควาย เอาใหม่นะ
โชว์ความสามัคคีของเรา
พี่ CHAISORO หนึ่งสองสามแท็ก พี่ยักษ์แท็กใคร
จะจะไปแท็กไอเดย์
ไม่ไม่
โดนโดนไอ้สองคนนี้รอด
ไม่ไม่หันมา
ไปสามคนไต่กระเป๋าลาดหัวพี่เขา
งานเส้นพี่งานเส้นนี่เดี๋ยวพี่กลายเป็นบ๊อบมาเล่แน่นอนไม่ต้องกลัวเลย
โอ้ย อาบน้ำมาไหมในกูเนี่ย
อ่าโดนซะมั่งผมหน้า ไอ้ตามมึงไอ้ตามมันต้องโดนอีกนี่
เฮ้ยพี่ก่อนเลย
ไอ้ไต่ อะไรบ้าง
โอ้ย
เอาเอาเอา
เขาไปลาดคนอื่น
เอามาพี่เดย์
โอ้ย
โอ้ยังเย็นอ่ะแล้วมัน
เย็น
หนาวหนาว
มีน้ำแข็งมาด้วย
มา เดี๋ยวก็เมนูต่อไปเลยครับผม
ไม่เล่น
ทำไมไม่เล่น
ไม่รู้ไม่ถูกใจ
มามาเคยจุกมาก่อนเลย
เปลี่ยนข้าวเหนียวดำพี่หนึ่งสองสาม
เนี่ยเอาสาเอามือไปนี่แล้วไม่มา
เฮ้ยกูส่งจิตไปหาส่งจิตไปหามึงแล้วอ่ะ
รอบที่แล้วกูก็ส่งไปหามึงแล้วมันแหววไงกูก็เปลี่ยนดิ
ไอ้เหี้ยนี่รอดอีกแล้ว
ไป
แล้วคนนี้ต้องเทหรือต้องอัด
เทเหี้ย หนาวไอ้สัส
โอ้ยตัวดำเต็มตัวเลย
เฮ้ยตัวดำติดตัว จะรอดสักตาไหมเนี่ยเกมเนี้ย
เกมที่สองเว้ย
ไม่สิงก็สีมา
ผมหน้าหลับตาจ้ะหนึ่งสองสาม
ใครใครสักคนที่เคียงข้างเราแค่อยากจะมีคนที่ทำให้ใจไม่ต้องเหงา
กูจะไปหามึงเนี่ยแต่กูกลัวมึงเล่นตัวไงกูเลยจะไปหาไอ้ต้าแทนไอ้ต้ามันก็ไม่เอาด้วยอีก
นี่ก็ไปไหนก็ไม่รู้เลย
อ้าว
แทนก็จะมาใกล้ๆ
ใกล้ใกล้ไปไงอ่ะ
มา
โดนไหม
มันเย็นเหมือนกันนี่หว่า
อ่าโดนซะบ้างเป็นไงล่ะ
อุ้ยอะไรมั้งเนี่ย
แมงวันจะตอมกูแล้ว
ไปเดี๋ยวไปเกมต่อไปเลยจ้ะ เป็นไงครับผ่านไปสามด่านแล้ว
เหนียวครับ
มีใครได้เฮียอะไร
ถั่วเขียวต้ม
อ่ะ
อ่ะ
อันนี้กูจะไม่โดนแล้ว
ผมผ่านจ้ะหนึ่งสองสาม
วันนี้มันดูเหงาเหงา ดูมันถึงเธอเหมือนสีเทาเทาไม่มีเธอแล้วจริงๆ
เนี่ย พอผมมาหาพี่พี่ก็ไปไหนเนี่ย
ก็ตั้งนานมึงไม่มา
โอ้โห
ตายอ่ะ
มึงไม่มากูก็กลัวไม่มาแล้วไง
โอ้ย กูยังเย็นอ่ะเอ้ย
อายัด
ยังเย็นอ่ะ
มีถั่วดำแล้วก็มีถั่วเขียวแล้วครับ
อาต้า
เมื่อกี้ กูจะแท็กมึงมึงไปแท็กใคร
ผมซีกับเขาอ่ะ
มึงไม่ซีกับกูเหรอ
แต่มันเป็นบอสนะเว้ย มึงกล้าทำบอส
ค่อยเย็น
โอ้ยทรมานไอ้เหี้ยเพื่อนเดียวเลยดีกว่า
มีรอบสองคนอีกแล้วครับผมเกมนี้เมนูสุดท้ายพี่ ตาสุดท้ายนะเอาให้ซีนะผมน่าจะ หนึ่ง สองสาม
นี่คือเงา นี่แหละเงา นี่คือความจริง ที่ได้เจอ
มาเยอะขนาดนี้
ยังไม่รับสัมพันธ์ทำไมติดจากเราเลยอ่ะ
โอ้มาอะไรขนาดนี้เนี่ย รอบก่อนๆนั่นนะเฉลี่ยกันมาก็ได้ ไม่มีใครมา
เออ
อยู่โน่น
พี่แท็กกับมันตะกี้
โอ้โห
แท็กกับกูอ่ะ
ใช่
เอาไอ้เหี้ย
โอ้โห
โอ้เลอะด้วยเนี่ยโอ้อย่างเลอะเสียดายของว่ะกินก่อน
ยังหวาน
มาไกลๆ
เรียบร้อยเรียบร้อย
หัวโขกตัวมันอ่ะ
เล่นมุกเหรอ
กูเจ็บเลยเหี้ย โอ้ยสัตว์
พี่ดึงพี่ยักษ์หน่อยดิ
โอ้
เล่นมุกเหรอ
นี่ทำโทษใครกันแน่เนี่ย
ไอ้ที่นี่เท่ากับโดนสองอย่างอย่างเนี้ย
คนลื่นเลยแบบรองเท้า
เอาตรงๆง่ายๆเลย พวกเรามีใครได้เหี้ยอะไรวะ มึงเอาเกมเหี้ยอะไรมาเนี่ย เกมแบบไม่มีเหี้ยอะไร เหมือนมานัดกันลาดอ่ะเหมือนมานัดกันลาดเฉยๆอะลาดให้เปียก มาลาดกันให้เปียกอ่ะ
แล้วก็ไปอาบน้ำ
เออแบบ
ใช่ความซิงไอ้สัตว์ซิงหลังบ้าน
ใช่เปียกแน่นอน
หัวจ่อล้างกันเลยไอ้สัตว์ ก่อนส่งท้ายจะออกไปแย่งกันอาบน้ำมันมีสายยางแค่สองอันเล่นรอบสุดท้ายใครซิงกันได้อาบก่อนมา
มาหลับตาหลับตาหลับตา
นับอ่ะหลับตานับ
หลับตา
หนึ่งสองสามเอ๊ะ
เฮ้ย โอ้ยแม่งรีบไปเลย ดูเพี้ยอะไรไปลบลบลบ
อย่าเดี๋ยวลื่นไปเอ็กซเรย์อ่ะ
ฮะ
เฮ้ยเลือดสมองไหลเลยอ่ะที่ลมตอนนั้นไปเอ็กซเรย์ป่ะ
แล้วแล้วมึง
เอ็กซเรย์มาเป็นไงบ้าง
ก็ผลยังไม่ออก
ผลตรวจ
ใช่ผลตรวจ
เออผล
อ๋อผลผลผลได้ไอ้ผลฟักทองอยู่บนหัวเนี่ยออกออกมองโลกนึง
เฮ้ย ไปเอ็กซเรย์ซ้ำไหม เผื่อตอนนั้นไม่เจออะไรไงแต่ตอนนี้มึงเปลี่ยนไป
หมอเขาว่าขนาดนั้นเลยไอ้เหี้ย ตัวไอ้ ถูสบู่อย่างถูสบู่ให้หน่อย
พี่ไปอาบน้ำกับเขาเหรอ
ฮะ
ไม่ไปอาบน้ำกับเขาเหรอ
โอ้มึงดูประชากรสิ เต็มเลย ยัดไม่นานจังวะ ฮะ ไม่นานจัง
ยังไม่หมดเลยพี่
เออ
ยังไม่หมดเลยเนี่ย
ติดหัวอยู่เลยเนี่ย
เต็มหัว
นี่ล่าหน้ารอบสุดท้ายแหละน้ำไล่ดี เสร็จยัง
ยังไม่หมดเลยพี่
ไอ้นี่ก็หยิบบีบจังเลย กูเหนียวหมดแล้วอ่ะ
ไอ้พี่
ร
อก่อน
ขอน้ำได้ไหม
รอก่อน